สวัสดีครับพี่น้องครับ บ้านสวนโฮมฮัก channel มาแล้วครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับมาเบิ่งการอัปเดตข้าวเหนียวดำนะครับผม ข้าวก่ำ ต้นเขียวใบเขียวนะครับ นะครับช่วงนั้นผมดำเป็นแถวนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ ขึ้นภาพประกอบให้เบิ่งนำนะครับผม ตอนที่แรกนะครับมือดำเทือแรก ซึ่งตอนนี้ผ่านไปกะอายุเขาตอนนี้ ก็ได้สองเดือนแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ งามครับพี่น้องงามเป็นบางหม่องครับ สังเกตได้ว่าเขาจะบ่ค่อยเสมอนะครับผมนี่หม่องใดงามแห้งๆก็จะสูงนะครับ เดี๋ยวถ้าสูงแห้งก็ย่านเขาล่ม มันสิหลัวใบนะครับผม หลัวใบก็คือว่าใบมันจะงามแห้งนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็เพิ่งตัดหญ้าหมู่บ้าน ตัดหญ้าแล้วก็จะปลูก ต้นไม้นะครับเสริม ต้นที่รอดก็รอดนะครับต้นที่ตายก็ปลูกเสริมนะครับอันนี้ต้นสะเดานะครับผม นี่ครับต้นไผ่ นี่หลุมกำลังเตรียมไว้นะครับ นี่ครับช่วงนี้ใบจะงามแห้งนะครับมองนี่เขาสูงแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลงข้างล่าง ลงไปในไหหน้าให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ว่าเขาสูงส่ำใดนี่นะครับ นี่นะครับเราจะดำเป็นแถว เวลาใส่ปุ๋ยก็ย่างง่ายเวลาตัดใบเขาก็ย่างง่ายนะครับ รวมไปถึง เวลาเกี่ยวนะครับก็ง่ายขึ้นกันนะครับ แปลงนี้ผมตั้งใจไว้ว่าจะเกี่ยวเองนะครับผมจะบ่ใส่รถเกี่ยวนะครับก็คือจะใส่คนเกี่ยวนะครับเกี่ยวมือ นะครับแรงงานกับคนในครอบครัวนี่แหละครับ ตอนดำได้เบ้าเกษตรครับมาดำซอย เบ้าเกษตร แต่ว่าตอนเกี่ยวบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะว่างบ่นะครับถ้าเพิ่นว่างก็ได้มา ถ้าบ่ว่างก็บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งสวนทั้งพุ่นนะครับ ครับ นี่นะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เข่างามแห้งนะครับผม ใบนี่กองคุงนุ่งเลยนะครับเห็นบ่สังเกตได้ นี่มองบ่งามนี่ก็จะใบใบตั้งนะครับมองได้งามแห้งก็จะใบกอง นะครับผม นี่ครับพามาอัปเดตครับ ส่วนหญ้ากับบ่ค่อยมีให้เห็นนะครับจะมีเพียง ดอกหญ้าไอ ดอกหญ้าขาวๆนะครับผมกับบ่ฮู้ว่าหญ้าอีหยัง หญ้าขาวๆน้อยๆนะครับ มีบ่หลายนะครับ ซึ่งสุปีเฮาใส่วิธีการ หว่านนะครับหน้าแปลงนี่ ปีที่แล้วก็จะ หญ้าหลายนะครับ ช่วงที่ผมมาปลูกต้นไม้บนคันนานะครับคลิปก่อนๆสามารถไปย้อนเบิ่งได้นะครับตอนนั้นเขาก็งามอยู่แต่ว่าก็ขึ้นมาพร้อมกันหญ้าพร้อมกันกับหญ้านะครับ ปีนี้ก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ลองมาเฮ็ดข้าวนาดำนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเฮาเฮ็ดเป็นข้าวเจ้าเนาะครับเนาะข้าวเจ้าเป็นข้าวกคสิบห้านะครับปีนี้ก็เปลี่ยนเป็น ข้าวเหนียวดำนะครับ ข้าวก่ำงามบ่ครับพี่น้องครับข้าวก่ำอายุสองเดือน นะครับ เขาจะงามบ่ค่อยเสมอปานใด หมองงามหมองบ่งามนะครับแล้วแต่หมองแล้วแต่ดินนะครับหมองได้น้ำขังก่อนก็งามนะครับ หน้าให้นี่บ่เสมอกันนะครับ นี่ครับหญ้าก็มีแต่ว่ามีส่วนน้อยนะครับนี่ ส่วนดอกขาวๆนี่อันนี้อยู่อยู่เทิงคันแท้เด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสิตัดทำความสะอาดอยู่ภายในมือนี่แหละนะครับ จะได้ย่างง่ายๆสะดวกนะครับ นั่นครับฝั่งนั้นก็งามแห้งนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ครับ ส่วน ในไฮหน้าของเฮากับปล่อยปลานะครับผมมีปลาตะเพียนกับปลานิ่นนะครับแต่ว่าบ่ได้ซื้อลูกพันธุ์ปลาดอกครับเป็นปลาที่เฮาเลี้ยงตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผม มันก็ขยายพันธุ์ ออกลูกนะครับออกลูกนี่ครับหมองนี้งามแห้ง ก็ต้องได้ตัดใบออกนะครับ ถ้าบ่ตัดเดี๋ยวเขาจะล่มนะครับ จะบ่ได้ห่วง นี่ครับโซนนี้ก็จะตัดออกไปเลยทั้งแถบเลยตัดใบ คือว่าเราจะบ่ตัดบ่ตัดลงต่ำนะครับตัดแค่ใบปลายๆออกนะครับ ตัดสูงๆไว้ ให้มันแตกใหม่นะครับ ให้มันโป่งใหม่ จังสิบ่ล่มนะครับผม หมองนี้เป็นหมองต่ำนะครับเป็นหมองน้ำขังนะครับนี่ นี่เขาหมองนี้งามแห้งครับพี่น้อง งามจนว่า ใบตกเลยนะครับ นะครับกำลังแตกกองามเลยตอนนี้ก็เริ่มกลมแล้ว กลมแล้วกำลังจะตั้งท้องนะครับ เขากำลังจะตั้งท้อง ก็แตกกอดีอยู่นะครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งกอเขา แต่ละกอ นะครับประมาณนี้นะครับผม ดำแค่สองต้นนะครับจับสองต้น ถ้าถ้าต้นใหญ่ก็จับต้นเดียวนะครับผม นะครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผมจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามนะครับช่องบ้านสวนโฮมฮัก channel ในเด้อครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผม กับคลิปนี้กับพามาอัปเดต ข้าวนาดำนะครับผมดำเป็นแถว ข้าวก่ำนะครับ อายุสองเดือนนะครับ ครับผมพอกันไหมในคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ